ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีฆ้องร้องข่าวนะครับกับเราสองคนนะครับผมพีนแล้วก็คุณ
ร้องอีกทีได้ไหมคุณร้องอีกที
ร้อ ง เจ้า
เสียงก็เพราะดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
เสียงเพราะจะดูหน้าตาจะพูดงี้ป่ะใจร้ายมากเลยนะครับกับผม
ไม่แต่คุณเสียงเพราะคุณมีความสามารถทุกอย่างนะ
ยกเว้นอย่างเดียวครับผมหน้าตาขี้เหร่
หน้าตา
นะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าข่าวแรกบอกว่าตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่ากรุงเทพของเราข่าวนี้จะเป็นข่าวจากเขตต่างๆใช่ไหมนะครับซึ่งเขตต่างๆเนี่ยก็มีของดีมากมายนะครับทั้ง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
50 เขตเลยนะครับก็ช่วงนี้เราจิบน้ำเปล่ากันอยู่นะครับต่อบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ตื่นถ้าเขตไหนมีโอท็อปเป็นพวกน้ำขงน้ำขิงอะไรเงี้ยส่งมาให้เราได้นะครับผมหรือ
อ่ะ ขอตลอดขอเขาตลอด
ขอ ไม่ใช่คือกรุงเทพมหานครมีของดี 50 เขตอย่างเช่นรายการของดีเมืองหลวงนี่ดูกันได้นะพฤหัสบดีเวลาประมาณ
แบงคอกแบน
3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม
ที่สุดอะ
เผื่อบางคนบอกว่าเอ๊ะผมมาจากไหน
นอกสคริปต์ตลอดที่สุดดิฉันเข้าเรื่องนะต้องบอกว่าในเรื่องของการตีฆ้องร้องข่าวเนี่ยค่ะทางเขตลาดกระบังเนี่ยเขาให้ความสำคัญเพราะว่าล่าสุดมีพี่น้องประชาชนค่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็รู้สึกตื่นตระหนกกันในเรื่องของถนนทรุดตัวบ้านคุณอยู่ไหน
โอเค บ้านผมอยู่เขตลาดพร้าว
ฝั่งกระโน้น อ๋ออันนี้เขตลาดพร้าวยังไม่เกิดเหตุใดๆนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าที่เขตลาดกระบังมีการตรวจสอบพื้นที่แล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของถนนทรุดตัวค่ะ
ใช่ อือฮึ
เราไปชมภาพกันนะคะในเรื่องของปัญหาถนนทรุดตัวที่มีการเกิดขึ้นจนทำให้หลายคนนั้นมีความตื่นตระหนกนะคะแต่ล่าสุดค่ะทางเขตลาดกระบังนั้นได้มาบอกกับพี่น้องประชาชนค่ะโดยนายศิลป์นิติธาดากุลท่านผู้อำนวยการเขตลาดกระบังได้นำทีมหัวหน้าฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาค่ะไปลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องของถนนค่ะหลังจากที่มีปัญหาในเรื่องของการทรุดตัวของถนนนั่นเองนะคะแต่ก็ล่าสุดพบว่าการพังเสียหายนั้นเนื่องจากน้ำในคลองที่แห้งค่ะอย่างไรก็ตามก็ได้มีการแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถสัญจรได้นะคะเพราะเขาบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นทรุดตัวเพียง1จุดเท่านั้นบริเวณถนนซอยทางเข้าโรงเรียนวัดขุมทองนะคะมีรอยแยกเล็กๆยาวประมาณ100
อือฮึ จุดเดียว
เมตรเองนะคะก็อย่างไรก็ตามในเรื่องของการที่ทางเขตเนี่ยได้มีการไปสำรวจพื้นที่อื่นๆด้วยถนนอื่นๆด้วยนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยแหมรู้สึกว่าอุ่นใจกันได้นะรู้สึกอุ่นอกอุ่นใจ
ใช่แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่จุดเดียวนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณ100 เมตรแต่ว่าก็ต้องลงพื้นที่เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาที่ต่อยอดไปนะครับผม
ค่ะ 100 เมตร ใช่ค่ะ ต้องบอกว่า
ก็วิธีการแก้ไขดีกว่าทำยังไงกันบ้างนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่
วิธีการแก้ไขแบบนี้เลยคุณรู้จักไหมยางมะตอย
ไม่ ยางมะตอยไม่รู้จัก
ราดหน้าหน่อยไหม
ไม่ใช่
พอกหน้า
เพราะหน้าหน้าพังนะครับผมวิธีแก้คือนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาเนี่ยก็มีการนำเสาไม้เนี่ยแหละครับมาปักก่อนเป็นเรียกว่าเป็นแนวนะฮะริมถนนเพื่อป้องกันดินสไลด์นะครับแต่ถ้าหมูสไลด์เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับผม
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะคุณก็ได้มีการนำหินคลุกเนี่ยมาซ่อมแซมรอยแยกนะคะเพื่อป้องกันอันตรายในการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเขาบอกว่าเขตลาดกระบังค่ะคุณมีสโลแกนว่าสำรวจตรวจสอบป้องกันแก้ไขฉับไวเพื่อประชาชนในพื้นที่ฉันพยายามทำให้คล้องนะมันคล้องไหม
ไม่เกี่ยว อ่า คล้องคือสำรวจและตรวจสอบเพื่อจะป้องกันและก็ต้องแก้ไขอย่างฉับไวถูกต้องนะครับ
โอเค แก้ไขและฉับไว ที่สุดนั่นแหละค่ะต้องบอกว่าเป็นสโลแกนของเขตลาดกระบังนะคะเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นรู้สึกอุ่นอกอุ่นใจนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับจากเขตลาดกระบังคราวนี้มาต่อที่ใกล้บ้านผมกันบ้างแล้วกัน
อะ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของถนนทรุดแต่อย่างใดคราวนี้มาดูกัน
อะไรสุดคะ
ไม่มีเหมือนกันครับผม
ใจสุด
ใจทรุดโอ้โหพี่มาผมไม่ทันเตรียมมุกเลย
คือช่วงนี้ดิฉันแซวอะไรเกี่ยวกับใจกับคุณไม่ได้เลยอะ
เหรอครับเราเข้าสู่ข่าวกันเลยดีกว่าไหมครับพี่นะครับ
โอเค
เขตหลักสี่นะครับก็มีการซ่อมแซมฝา
ค่ะ
เรียกว่าฝาบ่อนะครับท่อระบายน้ำเพื่อจะได้มีความแข็งแรงมากขึ้นในการที่จะสัญจรต่อไปครับ สำหรับนะครับผมมาต่อกันที่เรื่องของผมบ้างนะฮะก็เขตหลักสี่ครับเขตนี้นะฮะนี่คือแจ้งวัฒนะซอย
อ่ะ ค่ะ
8 ใกล้ๆกับบริเวณของเมืองทองธานีนะครับศูนย์ราชการแล้วก็บริเวณปากเกร็ดนะครับจราจรเดี๋ยวว่ากันช่วงหลังแล้วกันนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่งานระบายน้ำฝ่ายโยธาเขตหลักสี่นี่แหละครับดำเนินการตามที่ประชาชนได้แจ้งมาทางสายด่วนนะครับก็สายด่วนเนี่ย199
ค่ะ
ถ้าเกิดสายด่วนร้องทุกข์ที่ 1555 นะครับแจ้งมานะครับให้ซ่อมแซมนะครับฝาบ่อนะครับฝาบ่อพักท่อระบายน้ำนะครับตามภาพนี้เลยนะครับและการซ่อมแซมในครั้งนี้นะครับก็เข้าไปที่บริเวณแจ้งวัฒนะซอย 8 นะครับที่เขตหลักสี่ก็ใกล้ๆกับ IT Square นะครับจากภาพเนี่ยนะครับก็คือฝาบ่อพักท่อระบายน้ำเนี่ยอยู่กลางถนนนะครับพี่ๆจากเขตหลักสี่ก็รีบไปโดยด่วนเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับแล้วก็อย่างคนขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมาตกท่อที่ชำรุดนี้นะครับนึกไม่ออกเลยว่าจะแบบเจ็บอ่ะผมว่าเจ็บหนักเลยนะฮะหรือว่ารถยนต์ก็ตามที
ค่ะ ใช่ นะ ก็ต้องเรียกประกันนะคุณ
ใช่ผมว่าเรียกรถพยาบาลก่อนดีกว่าถ้าเกิดเจ็บหนักนะครับก็เป็นการแก้ไขอย่างลงพื้นที่อย่างรวดเร็วของพี่ๆเขตหลักสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการทำงานอย่างแข็งขันนะฮะซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำในครั้งนี้ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะฮะเพราะว่าบางคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อย่างทีมงานเราเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้ว
นะครับถ้าเกิดเจอแฉลบนิดหน่อยเนี่ยผมว่าถึงขั้นพลิกคว่ำได้เลยนะครับ
นะคะ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆเขตหลักสี่นะคะที่ลงไปดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีตามที่มีประชาชนร้องขอมา1555สิคุณ
เอาปุ๊บโอ้โห
มันเป็นเบอร์ประจำตัวคุณนะ
แล้วครับผม
1นั่นล่ะค่ะที่สุดละสำหรับคุณ
วันหลังรบกวนสะกิดกันใต้โต๊ะนิดหนึ่งนะครับผม
มาต่อกันที่เขตลาดพร้าวค่ะมีการจัดกิจกรรมเปิดทางน้ำไหลนะคะเขาบอกว่าแหมช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกจะมาเปิดอะไรกันนักกันหนานะคะในเรื่องของการเปิดทางน้ำไหลต้องบอกว่ามีความสำคัญนะเมื่อคืนฝนพรำตลอดคืนคุณนอนหนาวไหมล่ะ
เอ้า กอดหมอนนอนหนาวเพลงใครไม่รู้แต่รู้ว่าเก่ามาก
เพลงอะไรของคุณ
แต่ผมชอบเพลงลูกทุ่งมากนะครับ
นะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะในเรื่องของการเปิดทางน้ำไหลเขตลาดพร้าวนั้นให้ความสำคัญค่ะมีการดำเนินการโดยคุณสุทินวิไกจิตค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะคะและนางสาววนิดาเจียงไพศาลกุลค่ะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวได้มีการนำทีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาค่ะร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ค่ะนำทีมไปทำอะไรคุณ
ไม่รู้ครับผมไม่ถ่ายด้วย
ดูสิคุณดู
โอ้โห
คุณควรจะไปช่วยนะจิตอาสาสำคัญมากสำหรับคุณ
ครับผมนะครับ
ที่สุดดิฉันจะมอบโล่ให้คุณเลยจริงๆแล้วพวกคุณหล่อทุกอย่างเสียงหล่อ
ผมไม่ขอโลกผม
นิสัยหล่อยกเว้น
ครับจิตอาสาผมไม่หล่อใช่ไหมฮะ
ไม่จริงๆแล้วคุณพีเขาก็จิตอาสาหล่อด้วยทุกเรื่องราวนะคะกิจกรรมเปิดทางน้ำไหลในครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่ามีการดำเนินการที่คลองสองตอนค่ะช่วงชุมชนพุ่มโพกลางนะคะถึงคลองทรงกระเทียมนั่นเองนะคะแล้วก็ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้พี่ๆเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะมีการขุดลอกเปิดทางน้ำไหลนะคะเพื่อที่อย่างที่บอกไปว่าถ้าฝนโปรยปลายลงมาแน่นอนค่ะว่าการบริหารจัดการน้ำการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีความสำคัญจริงๆค่ะ
แหม ใช่ครับแล้วก็ประโยชน์ของการเปิดทางน้ำไหลเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดคือ2อย่างหลักๆด้วยกัน
ค่ะ
อย่างแรกที่เรารู้กันก็คือเป็นการเปิดทางน้ำไหลเพื่อจะให้น้ำเนี่ยสามารถจะไหลไปได้ในกรณีที่มีใช่
ระบายได้ดี ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับสังเกตนะครับเมื่อเราเปิดทางน้ำไหลแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะไม่อยู่นิ่ง
ใช่แล้ว
น้ำที่ไม่นิ่งน้ำที่เคลื่อนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้น้ำไม่เน่าถูกต้องนี่คือประโยชน์อย่างที่2นะครับ
ก็ไม่เน่า นะคะ
จากลาดพร้าวนะครับมาดูกันที่ดินแดงกันบ้างนะฮะคราวนี้ก็เป็นการเมื่อกี้เห็นโอ้โหมีขยะเหมือนกันเขตดินแดงก็เลยลงพื้นที่นะฮะในการจะเก็บขยะหน้าตะแกรงเครื่องสูบน้ำครับ
ค่ะ
นี่แหละครับสำหรับอีกหนึ่งเขตนะครับพาไปที่เขตนี้เลยเขตดินแดงนะครับทางคุณสายศรีฮิรันประเสริฐวุฒิผู้อำนวยการเขตดินแดงได้มีการมอบหมายให้ฝ่ายรักษาความสะอาดสำนักงานเขตดินแดงนะครับไปเก็บขยะหน้าตะแกรงเครื่องสูบน้ำณคลองห้วยขวางซอยจิ๊บดำรินะครับพี่เขาก็ไปป้องกันนะครับบริเวณของที่มีเศษขยะอุดตันปิดประตูหรือว่าปิดรูระบายน้ำนะเพราะถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาและตกมาหนักเนี่ยจะทำให้ขยะเนี่ยมีขยะไปอุดตันใช่ไหมครับน้ำก็จะระบายได้ไม่สะดวกนะครับแล้วก็น้ำจะท่วมขังต่อมานะครับทั้งนี้เรียกว่าเป็นการกันไว้นะครับดีกว่าต้องมาแก้ก็เลยจัดการขยะต่างๆเนี่ยก็เขี่ยทิ้งไปนะครับเพื่อที่ว่าฝนตกเนี่ยน้ำจะสามารถระบายได้ดีแล้วก็ไม่เกิดปัญหาในการมีน้ำท่วมขังนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะในเรื่องของปัญหาขยะอย่างที่คุณพฤกษ์บอกไปนะคะว่าเราจะต้องช่วยกันดูแลไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าไม่ใช่ธุระหรือภารกิจของใครคนใดคนหนึ่งนะคะบางครั้งเห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างนี้ดิฉันรู้สึกว่าอยากจะส่งคุณไปช่วยเหลือ
ใช่ ใช่ อ๋อครับผมต้องอ่านข่าวนะฮะ
นะ ไปกันไหมล่ะบางครั้งเราไปกันก็ได้นะคุณ
เคยไปกันอยู่
นะ
นะครับผมไปกวาดถนนอะไรอย่างงี้
นะเพื่อจะได้ ใช่ไหม
ช่วยกันดูแลอย่ามัวใช้นะครับผมเป็นเพลงเก่าอีกแล้ว
นะคะน้องบอกว่าในเรื่องราวของเพลิงไหม้ค่ะเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญค่ะที่พี่ๆฮีโร่สถานีดับเพลิงทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญแล้วก็มีการมอนิเตอร์คอยดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดค่ะ เราไปเริ่มกันที่พี่ๆฮีโร่นะคะพี่ๆหัวใจหล่อของเราค่ะต้องบอกว่าพี่ๆจากสถานีดับเพลิงย่อยประชาอุทิศคุณ
โอ้โห มีคลิปด้วยมีคลิปด้วยอันนี้
ดูภาพค่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะ
นี่คือเหตุเพลิงไหม้นะฮะ
ดิฉันรู้สึกว่าอกสั่นขวัญแขวนตลอดเวลาที่เห็นภาพแบบนี้
โอ้ตายตายตาย
คุณไม่ปลอบดิฉันหน่อยล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ปางอยู่เองได้ผมรู้ครับผม นี่คือเหตุเพลิงไหม้
ดิฉันเป็นผู้หญิงบอบบางนะคุณ
โอ้ยใช่เลยนะครับผม
ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นที่ซอยสุขสวัสดิ์35 ค่ะแล้วก็ภาพที่เห็นนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณภาพจากพี่ๆสถานีดับเพลิงย่อยประชาอุทิศนะคะที่ส่งภาพมาให้เราด้วยนะคะ
ครับ
สถานที่เกิดเหตุค่ะอยู่ที่บริเวณชุมชนบุญมากบ้านเลขที่392 ซอยสุขสวัสดิ์35 นะคะเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะบ้านไม้2ชั้นด้วยกันแล้วก็พี่ๆสถานีดับเพลิงนะคะก็เข้าไปช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเขาบอกว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่แผงควบคุมระบบไฟฟ้า นะใครอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยต้องระวังนะคะอย่านิ่งนอนใจบางครั้งเรารู้สึกว่าอุปกรณ์สวยๆสายไฟสวยๆเขาไม่เป็นอะไรแต่ข้างในไง
ใช่ สปิกสปักสปุกสเปกสโป๊กเนี่ยช็อตอยู่นะฮะใช่ซึ่งเหตุครั้งนี้นะครับก็มีความเสียหายเนี่ยก็คือบ้านนะครับที่บ้านเลขที่392เนี่ยเสียหายนะครับแล้วก็มีเพลิงเนี่ยได้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงก็เสียหายนะครับบริเวณอีกหนึ่งหลังด้วยกันนะครับพื้นที่
ไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว คุณและที่รู้สึกเสียใจมากกว่านั้น
อะไรครับ
คือมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายด้วยนะคะ
ยังโชคดีนะถือว่ายังโชคดีนะ
ค่ะแล้วก็
ที่บาดเจ็บนะครับ
เป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนค่ะที่บาดเจ็บนะคะเนื่องจากตกจากที่สูงที่ไปช่วยเหลือ
ดับเพลิงตรงนี้แหละ
ที่ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าข่าวแบบนี้นะทำให้เรารู้สึกว่าสลดใจแต่ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะดูแลบ้านเรือนของเราเองไม่ให้เกิดเพลิงไหม้จะได้ไม่ไปกระทบกับบ้านอื่นๆนะคะอันนี้สำคัญมากค่ะ
นะครับแล้วก็ ใช่ อย่างอาสานี่ก็ไม่ใช่บ้านเขานะฮะแต่เขามาทำหน้าที่แล้วก็ทำอย่างเต็มที่แม้ว่าจะบาดเจ็บก็ตามทีก็ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลตากสินเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการรักษาตัวแล้วนะครับจากพี่ฮีโร่พี่ปังนี่คือบริเวณของประชาอุทิศมาที่พี่ฮีโร่ฝั่งผมกันบ้างแล้วกันนะครับมาจากสถานีดับเพลิงย่อยประเวศนะฮะก็เข้าระงับเหตุเพลิงไหม้รถครับ
ใช่ค่ะ ไปไหนกันดีคะ
สำหรับนะครับ ผมเนี่ยเป็นเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้รถนะครับพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงย่อยประเวศเนี่ยก็รีบไปที่ซอยอ่อนนุช86
ค่ะ
เขตประเวศเนี่ยแหละครับตามภาพนะครับสถานที่เกิดเหตุนะครับเกิดขึ้นภายในซอยอ่อนนุช86นะครับถนนอ่อนนุชแขวงประเวศเขตประเวศนะครับกรุงเทพเหตุเกิดที่รถสุขาของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับยี่ห้อฮีโน่หมายเลขทะเบียน
ค่ะ
50-9395 กทมนะครับ
ค่ะ
สาเหตุเนี่ยนะครับคาดว่านะครับเกิดจากมีการชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับและลุกลามไปยังห้องโดยสารนะครับและห้องสุขาจำนวน 6 ห้องนะครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่เหตุที่เกิดเนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็โล่งใจได้นะครับคือประเด็นเนี่ยรถสุขาเนี่ยโชคดีหน่อยที่ว่าตัวรถเนี่ยมีน้ำอยู่ข้างในถ้าเป็นรถที่ติดแก๊สเนี่ย
มีน้ำ ไม่มีน้ำอีก
ผมว่ามีสิทธิ์ระเบิดนะ
นะแล้วก็อย่างไรก็ตามภาพแบบนี้ค่ะเรานำมาเป็นอุทาหรณ์นะคะเวลาเราใช้รถของเราเองจะได้ไม่ชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งเอาไว้จนเกิดเหตุได้
นี่ สองข่าวนี้นะครับทั้งข่าวที่เพลิงไหม้ที่บ้านแล้วก็ที่รถนะครับอย่างแรกเลยท่านเสียบปลั๊กอะไรไว้นะครับผมถอดออกให้หมดหรือถ้าเกิดแบบผมคือขี้เกียจก่อนออกจากบ้านเอื้อมไป
ค่ะ คุณทำอย่างไร
สับคัทเอาท์เลยจบ
ที่สุดเลี้ยงปลาไหมคะ
ไม่เลี้ยงครับผมถ้าเลี้ยงปลาตายไปแล้วครับพี่คือถ้าเกิดเราไม่มานั่งถอดทีละอันทำไม่ได้เนี่ยเพราะบ้านใหญ่หรืออะไรก็ตามทีหรือเสียบไปเยอะเนี่ย
โอเค
สมมุติคือบ้านผมมีปลั๊กเยอะ
ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่บ้านผมมีปลั๊กเยอะไง
โสดไหมคะ
โสดครับผม
บ้านใหญ่มากด้วยอ่ะคุณผู้ชม
35 ตารางวา <laughs> คือถ้าเกิดเราแบบขี้เกียจมากเนี่ยสักหน่อยครับก่อนออกจากบ้านคือไปแล้วสับคัทเอาท์เลยจบไปนะฮะไม่มีไฟมาแล่นเข้าอยู่แล้วอย่างนี้ก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
อ่ะ ค่ะ นะคะแต่ว่าบ้านใกล้เรือนเคียงถ้าเขาไม่ดูแลแล้วก็มาบ้านเรา
ก็จะเกิดความวอดวายได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครที่มีรถแล้วชอบเสียบที่ชาร์จแบตมือถือไว้
นะ นั่นแหละค่ะ
ถอดเถอะครับอาจจะเกิดสปิก
ถอดนะ
spark smoke แล้วก็ลัดวงจรได้เช่นเดียวกันนะครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะต่อเนื่องกันไปค่ะความหล่อของพี่ๆฮีโร่ต้องบอกว่าพี่ๆสถานีดับเพลิงสามเสนค่ะคราวนี้พี่ๆหล่อมากใครที่ชื่นชอบน้องสุนัขนะ
เขา
โอ้ยเป็นผู้ชายอบอุ่นเป็นผู้ชายดูดี
เป็นคนเลี้ยงสัตว์ ตอนนี้คุณผู้ชมมี2 อย่าง
เป็นผู้ชายที่สุด
ไม่เกลียดก็หมั่นไส้อ่ะ
<laughs> อ่ะไปดูกันค่ะเพราะว่าคราวนี้ลวดค่ะไปพันคอน้องสุนัขโอ้ยตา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 ย
อุ้ยมีคลิปด้วยอ่ะ โอ้ อุ้ย คือคุณผู้ชมดูภาพก่อนนะครับ
คือจะบอกว่า
พี่เขาเหยียบคอสุนัขเลยอ่ะดุมาก
น่าสงสารมาก ไม่ใช่คุณ
ไม่คือเหยียบก่อนถูกแล้วเหยียบก่อนเพื่อให้หยุดก่อนถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยก็ดิ้นพลาดไม่หยุดนะครับ
โอ้ยตายแล้ว
คือเหยียบก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆปลอบ
ดิฉันยกให้คุณอ่านเลยดูหน้าดิฉันสิ คือแบบว่าน่าสงสารมากนะคะแต่ก็เป็นวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้อง
คือบางคนมองว่าพี่ฮีโร่ป่าเถื่อนนะครับหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะพี่ๆเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของพี่ๆสถานีดับเพลิงทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเคสอะไรเนี่ยสำคัญมาก
นี่แหละ นี่
พอพี่ๆเขาเหยียบน้องเอาไว้ก็จะทำให้พี่เนี่ยสามารถไปตัด เหมือนแหคุณ
คือ
เป็นแหที่อยู่จากโซ่ที่อยู่กับแห
เป็นลวดด้วยนะครับ
นะ
คือเหตุเนี่ยนะครับเกิดที่บริเวณของนะครับพี่ๆของดับเพลิงสามเสนนะครับช่วยสุนัขที่มีลวดรัดคอนะครับแล้วก็ตามที่แจ้งเนี่ยมีผู้คนแจ้งมานะฮะทางแอปพลิเคชันผ่านไลน์อันนี้เรียกว่าทันสมัยมากนะครับสุนัขเนี่ยมีลวดรัดคออยู่นะบริเวณหน้าโรงเรียนราชวินิตถนนราชสีมาแขวงวชิระพยาบาลเขตดุสิตนะครับพี่ฮีโร่ก็เลยไปช่วยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ นะแต่ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆฮีโร่นะคะเพราะว่า
นี่
น้องสามารถวิ่งได้ปรือเลยนะคือน้องไม่เป็นอะไร
คือถามว่าทำไมไม่ใช้มือจุดนี้ถ้าเกิดใช้มือเนี่ยสุนัขอาจจะงับ
ได้ใช่ค่ะ
นำไปสู่อย่างอื่นได้ก็เลยฝ่าเท้านี่ไม่ได้กระทืบนะคือเหยียบปั๊บให้หยุด
พี่ๆอาจจะบาดเจ็บ เพื่อให้เขาหยุดก่อนนะคะเป็นการเหมือนสต็อปไว้สักนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นท่ามวยไทยนะครับบาทาลุพักเลยทีเดียวเชียว
โอ้ยตายแล้วลูก
เนี่ยคือเหยียบเขาไม่ได้เหยียบกระทืบกะให้ไส้แตกนะฮะ
ไม่ค่ะพี่ๆเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ประเภทต่างๆนะคะเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอย่างเราๆเวลาเกิดเหตุอะไรก็ตามพี่ๆก็ได้รับการฝึกซ้อมแล้วก็อบรมมาอย่างดีด้วย
คือ ใช่ ถ้าสมมุตินะครับผมมีลวดติดคอผมอยู่นิ่งให้ไม่ต้องเอาเท้ามาเหยียบคอผมนะครับผมอยู่นิ่งให้
ค่ะ หลายๆก็ได้นะคุณเพราะจริงๆแล้วคุณตัวใหญ่กว่าน้องสุนัขตัวนี้นะ
อะไรนะฮะ ผมยืนให้ตัดก็ได้ครับพี่แหมโถพระคุณลุนช่องเอ้ยนะฮะ
นะอ่ะ
จากข่าวน้องสุนัขมาดูกันที่น้องแมวกันบ้างครับคราวนี้เป็นดับเพลิงพระโขนงที่ช่วยเหลือแมวที่ติดบนตอหม้อใต้สะพานนะครับ
ค่ะ คุณคิดว่าน้องแมวขึ้นไปได้อย่างไร
แมวขึ้นได้พี่แมวสามารถจะปีนบ้านแบบ 7-8 ชั้นได้เพราะว่ามีความอ่อนตัวสูง
ไม่แต่ถ้าช่วงนั้นเขาไม่มีบ้านเรือนประชาชนเขาจะมาได้อย่างไร
เขาอาจจะอยู่ระหว่างการเดินทางก็ได้เขาอาจจะกำลังจะแพ็คของไปที่อื่นก็ได้เป็นการย้ายถิ่นฐานของน้องแมวผมไม่รู้พี่ผมไม่เคยเกิดเป็นแมวพี่นะ
เออ โอเคค่ะ
นั่นแหละครับ
ขอบคุณ
นี่คือนะครับเหตุเกิดนะครับเมื่อกี้ช่วยเหลือสุนัขกันไปแล้วคราวนี้เป็นน้องแมวกันบ้างพี่ฮีโร่จากดับเพลิงพระโขนงเนี่ยไปช่วยเหลือแมวที่ติดบนตอหม้อใต้สะพานโอ้โห
อ่ะ ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าน้องแมวนี่เขาขึ้นไปได้ยังไงนะคืออาจจะ
นี่เห็นไหมคือคุณก็ต้องมีคำถามเหมือนดิฉัน
ไม่คือความสูงเนี่ยอาจจะเป็นคือ
คืออย่างนี้
ต้องมีที่เหยียบอะถึงจะขึ้นไปได้
ต้องหยุดนิดนึงคือน้องลูกน้ำและพี่มะปรางเนี่ยจะชื่นชอบน้องแมวมากแล้วเราก็จะสันนิษฐานกันว่าเขาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนรถ ของแบบใครคนใดคนหนึ่ง
แล้วค่อยปีนขึ้นไป
คือปีนขึ้นไปบนรถแล้วอยู่ที่ห้องเครื่องรถอะไรแบบนี้แล้วพอเวลารถแล่นไปณจุดนั้นๆเขาก็เลยเหมือนกับแบบไปติดตามสะพานอะหรือตามตอหม้อสะพานนู่นนี่นี่นั่น
ผมว่าน้องแมวต้องมีวิชาตัวเบา ศึกษามาจากจอมยุทธที่เมืองจีน
ดิฉันว่าดำดินเลยล่ะไม่คุณ
ไม่ใช่นะครับคือขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับ
แหม แหมแหม
พี่ฮีโร่เนี่ยก็ช่วยเหลือลงมานะครับก็มีผู้แจ้งผ่านสายด่วน199นะครับ
อ่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยแหละครับมีการต่อสะพานขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปนะครับ 2-3 ท่านด้วยกันแล้วก็ไปช่วยเหลือน้องแมวตรงนี้นะครับและช่วยเหลือได้ไม่พอนะครับได้บ้านใหม่นะครับแล้วก็เกิดเหตุที่บริเวณสะพานข้ามแยกพัฒนาการตัดถนนศรีนครินทร์แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะทั้งหลายทั้งปวงค่ะที่เราพยายามที่จะนำเสนอในเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าถ้าคุณเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณคุณดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณ
ถ้าคุณเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สิพี่
ถ้าน้องแมวน้องหมาเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณคุณดูแลเขาให้ดีนิดนึงหรือถ้าเรามีรถก่อนที่เราจะแบบขับรถออกจากบ้านเอ้ยสำรวจดูหน่อยไหมว่า
ใช่
ท้องรถของเราหรือว่าห้องเครื่องของเราเนี่ยมีน้องแมวไปติดอยู่หรือเปล่าห้องเครื่อง
ห้องเครื่องเลยเหรอพี่ แมวเขาจะปีนเข้าห้องเครื่องได้
ใช่ใช่คุณเขาจะเข้าไปนอนอยู่เพราะว่ามันมีความอบอุ่น
อ๋อ ซนไงเนี่ยเล่นไม่เข้าเรื่องแมวเนี่ย
แต่เขาน่ารักนะคุณ
อ๋อผมชอบหมามากกว่าครับผมนะครับ
ที่สุด
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเขตต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราวของพี่ๆฮีโร่ที่หัวใจหล่อมากในช่วงนี้ช่วงที่2ของเรานะครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าในช่วงหน้าห้ามพลาดเช่นกันค่ะเราจะพาไปงานตลาดนัดคุณ
แม่
ชอบไหมล่ะ
ชอบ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 
ช็อปชิมชิลใช่ไหมแต่คราวนี้เป็นตลาดนัดการเรียนรู้ค่ะตลาดนัดการเรียนรู้เป็นอย่างไรมีความน่าสนใจอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดกับเขตหนองแขมค่ะ
โอ้โห ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ